สวัสดีครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะฮะจะมารีวิวนะครับ พร้อมแบ่งปันนะครับ3เหรียญนี้นะฮะ เป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รวยเจริญไพศาลนะครับ เป็นเหรียญจองมานะครับ จองเหรียญจองนะครับ ลงยาแดงนะครับ กะไหล่ เป็นเนื้อกะไหล่เงินนะฮะลงยาจีวรนะครับ คุ้ยพื้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่มีความสวยแล้วก็ลงยาแบบ ก็สุดๆนะ ถ้ามองอย่างนี้คือไม่แพ้ใครนะฮะ ไม่แพ้ใครเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับ รีวิวให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เป็นกระไหล่นะ <coughs> มันจะดูเงาเหมือนเนื้อเงิน กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มันแบนแบบนี้นะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพมีแค่3เหรียญนะฮะลงยาแดง วันนี้ผมเปิด3เหรียญนี้นะ แบบทุ่มๆกันไปเลยนะฮะ กว่าจะซื้อทีละเหรียญได้นะครับ แล้วก็มาแบ่งปันต่อนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดครึ่งองค์นะฮะ เหมือนรุ่นที่ผ่านมานะรุ่นอะไรนะเดี๋ยวนะผมดู รุ่น ที่มีประสบการณ์ รวยเพิ่มทรัพย์มั้งเหมือนรวยเพิ่มทรัพย์เนี่ยเรียนเนี่ยฮะเหมือนรวยเพิ่มทรัพย์ เนี่ย นะเหมือนรวยเพิ่มทรัพย์นะ ถ้ามองผิวเผินคล้ายๆเลยนะครับเพราะว่ามีกระหนกนะฮะเนี่ยกระหนกข้างๆนะครับเห็นไหม แล้วก็หลวงพ่อก็ครึ่งองค์เหมือนกัน แต่รายละเอียดหลวงพ่อจะไม่ แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแตกต่างกันนิดหน่อย ถ้ามองผิวเผินก็รวยทรัพย์อะไรนะรวยเจริญไพศาลดูดีกว่า นะครับดูดีกว่า ดูดีกว่า ดูเหรียญรุ่นนี้นะฮะ <coughs> ดูหน้าตาหลวงพ่อนะ อันนี้กระไหล่นะไม่ใช่ลมซาตินนะถ้าเป็นลมซาตินเนี่ยจะชัดมาก ดูรายละเอียดนะ โอ้โหอันนี้กระไหล่ยังแบบกระไหล่นี่คือชุบนะครับเป็นชุบเงินนะครับถ้ากระไหล่ทองก็ชุบทองนะครับ นี่คุยพื้นนะฮะคุยพื้นแบบยังใช้มืออยู่นะครับมือคุยอยู่นะครับแล้วก็ลงยานะครับ ก็ถือว่ายังคลาสสิกอยู่นะครับ ด้านล่างเขียน หลวงพ่อพัดนะฮะ วัดห้วยด้วน กนกอะไรสวยงามนะครับดูนะเอียงเอียงดูนะโอ้โหลงยาแบบนี่เลยนะฮะแบบเงาเงาแบบนี้เลยนะฮะ นี่ ก็มาแบ่งปันนะผมมีอยู่3เหรียญนะเลข19 195ป่ะ 195นะครับ อันนี้เลข5เอ้ยเดี๋ยว เลข5เลข4ไม่รู้อ่ะเลข5นะครับ195นะครับ195มีหัวนะครับรวยเจริญไพศาลนะฮะกะไหลเงินนะครับ ลงยาแดงนะครับ นี่คือสร้างนี่เขาบอกเลยที่ระลึก สร้างศาลาทรงไทย100 ปีนะครับ นี่วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับอันนี้เจตนาชัดเจนนะฮะแล้วก็สร้างค่อนข้างน้อยนะครับสร้างค่อนข้างน้อยนะครับ ใครยังไม่มีนะครับเหรียญนี้เอามาแบ่งปันเลยนะลงยาแดงนะครับ ก็ผมไล่เก็บมาได้3เหรียญนะฮะ อ่ะจมูกยังโด่งๆนะครับกระไหลไม่หลุดนะฮะ กระไหลไม่หลุดหมายถึงว่าเนื้อยังไม่เปิดนะครับนี่อันนี้อีกเลขหนึ่งอันนี้เลข358นะฮะ358อันนี้เลข358โอ้โห เหรียญสวยอ่ะบอกง่ายๆนะครับก็คือลงยาแดงอ่ะไม่แพ้ใครอยู่แล้วนะครับความคมชัดสวยงามนะฮะ เนี่ยผมเอียงๆดูได้เลยเนี่ย นะถ้าเทียบกับ รุ่นนี้คนละเรื่องนะอันนี้รวยเพิ่มทรัพย์นะฮะ อันนี้รวยเจริญไพศาลนะฮะ ห้อยแล้วเป็นเศรษฐีแลรวมรวยเจริญไพศาลโอ้โหนี่ ชื่อก็ดีนะฮะ ถ้าอันนี้ก็จะรวยเพิ่มทรัพย์นะก็ เหมือนกันคล้ายๆกันนะฮะ คล้ายๆกัน คล้ายๆกันแต่รุ่นนี้จะทีมงานมหามงคลพระใหม่นะฮะ มีงานประกวดนะครับมีงานประกวดแล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีใช้ไปกว่าครึ่งนะฮะมีงานประกวดแล้วนะครับ อีกเหรียญสุดท้ายนะฮะเลข287นะฮะ287ดูด้านหน้านะครับจมูกยังโด่งอยู่นะครับ จมูกยังโด่งอยู่ นี่ เก็บแบบนี้สบายใจนะครับแบบนี้สบายใจมีงานประกวดแล้วก็ทีมงานมาตรฐานด้วยนะครับ เหรียญสวยด้วยนะครับลงยาก็จัดจ้านมากนะฮะดูนะ ลงยายังสวยนะครับ ด้านหลังชัดเจนนะฮะด้านหลังชัดเจนโอ้โหสวยมากๆอ่ะ ใครที่สนใจนะฮะเหรียญตอนนี้นะอันนี้เป็นรายการจองนะครับก็อยู่ที่ราคา850 บาทรวมส่งให้นะครับ นี่นะครับ3เหรียญ ใครเหมา3เหรียญ 2,000 บาทรวมส่งแล้วกัน <coughs> โคตรคุ้ม <coughs> อ่ะใครเอา8 3 24อ่ะ8 3 24 2,400แต่ถ้า3เหรียญเนี่ย 2,000 บาทนะใครเอาก็สามารถ แอดไลน์ Official ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็แบ่งปัน รวยรวยเจริญไพศาลมีกล่องทุกกล่อง นะครับ มีกล่องทุกเหรียญนะฮะแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพนะฮะ3เหรียญนี้ 2,000 บาทคุ้ม <laughs> ใครมีลูก 3 คนก็เก็บได้เลยนะครับ ลูก 2 คนก็เก็บได้ พ่อ 1 คน หรือพ่อแม่ลูกก็ได้นะครับ3เหรียญ3สีเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับ อ่ะ เหรียญหนึ่ง850 บาท 3 เหรียญ2,000 บาทเหมาๆกันไปนะครับ วันนี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ